อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ มาพบกับคุณครูมัสตอตาปูค่ะ ในสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยที่ 6 นะคะ เกี่ยวกับเศษส่วนค่ะ วันนี้ให้นักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องเศษส่วนแท้แล้วก็เศษเกินค่ะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งครูด้วยนะคะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเศษส่วนแท้และเศษเกินกันค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถบอกเศษส่วนแท้และเศษเกินได้นะคะ นักเรียนเขียนรูปและระบายสีแสดงเศษ3ส่วน4ได้อย่างไรคะ น้องใบบัวค่ะ วาดแถบแสดงจำนวน1แถบนะคะ แล้วแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันค่ะ แล้วจึงระบายสี3ส่วน แบบนี้นะคะ แล้วถ้าให้นักเรียนเขียนรูปและระบายสีแสดงเศษ4ส่วน4ล่ะคะ จะเขียนได้อย่างไร วาดแถบแสดงจำนวน1แถบค่ะ แล้วแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน แล้วระบายสี4ส่วนนะคะ ได้ดังนี้ค่ะ แล้วถ้าให้นักเรียนเขียนรูปและระบายสีแสดงเศษ5ส่วน4ล่ะคะ จะเขียนได้อย่างไร วาดแถบแสดงจำนวน2แถบค่ะ แต่ละแถบแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน แล้วระบายสีทั้งหมด5ส่วนนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตตัวเศษและตัวส่วนของเศษส่วนที่กำหนดให้ แต่ละจำนวนมีลักษณะอย่างไรคะ น้องขุนค่ะ เศษ3ส่วน4ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ น้องแก้วตาค่ะ เศษ4ส่วน4ตัวเศษเท่ากับตัวส่วนนะคะ น้องออมสินค่ะ เศษ5ส่วน4ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ เศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เราเรียกว่าเศษส่วนแท้ค่ะ และเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่า หรือเท่ากับตัวส่วน เราจะเรียกว่าเศษเกินนะคะ ดังนั้นเศษ3ส่วน4จึงเป็นเศษส่วนแท้ค่ะ เพราะตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน และเศษ4ส่วน4เป็นเศษเกิน เพราะตัวเศษเท่ากับตัวส่วนค่ะ เศษ5ส่วน4ก็เป็นเศษเกินนะคะ เพราะตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนบอกเศษส่วนที่เป็นเศษส่วนแท้มา5จำนวนค่ะ น้องขุนค่ะ น้องขุนเขียนเศษส่วนแท้คือจำนวนใดคะ เศษ8ส่วน12น้องต้นกล้าล่ะคะ ได้เศษ20ส่วน50นะคะ น้องแก้วตาค่ะ เศษ4ส่วน10น้องออมสินค่ะ เศษ99ส่วน100น้องใบบัวค่ะ ได้เศษ3ส่วน8นะคะ สังเกตตัวเศษและตัวส่วนกันค่ะ เศษส่วนทุกจำนวนมีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนทั้งหมดเลยนะคะ ให้นักเรียนบอกเศษส่วนที่เป็นเศษเกินมา5จำนวนค่ะ นักเรียนบอกเศษส่วนที่เป็นเศษเกินครบ5จำนวนแล้วนะคะ งั้นเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ว่าเพื่อนๆเขียนเศษเกินจำนวนใดกันบ้าง น้องขุนค่ะ น้องขุนเขียนเศษเกินคือเศษ12ส่วน12นะคะ น้องต้นกล้าค่ะ เศษ50ส่วน50น้องแก้วตาค่ะ เศษ15ส่วน10น้องออมสินค่ะ เศษ101ส่วน100น้องใบบัวค่ะ เศษ9ส่วน8สังเกตนะคะ ตัวเศษกับตัวส่วน เศษส่วนทุกจำนวนมีตัวเศษมากกว่า หรือเท่ากับตัวส่วนทุกจำนวนเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาเศษส่วนต่อไปนี้ค่ะ ว่าเศษส่วนใดเป็นเศษส่วนแท้ และเศษส่วนใดเป็นเศษเกิน พร้อมบอกเหตุผลด้วยนะคะ นักเรียนทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เศษส่วนจำนวนแรกนะคะ เศษ3ส่วน4เป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกินคะ เก่งมากค่ะ เป็นเศษส่วนแท้นะคะ ต่อไปนะคะ เศษ8ส่วน8เป็นเศษส่วนแท้หรือเป็นเศษเกินคะ เก่งมากค่ะ เศษ8ส่วน8เป็นเศษเกินนะคะ เศษ9ส่วน8ค่ะ เป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกินคะ เป็นเศษเกินนะคะ เศษ2ส่วน4ล่ะคะ เป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกิน เก่งมากค่ะ เป็นเศษส่วนแท้ เศษ5ส่วน4ล่ะคะ เป็นเศษส่วนแท้หรือเป็นเศษเกินคะ เก่งมากค่ะ เป็นเศษเกินนะคะ เศษ13ส่วน18ล่ะคะ เป็นเศษส่วนแท้หรือเป็นเศษเกิน ใช่แล้วค่ะ เศษส่วนแท้นะคะ เศษ7ส่วน8เป็นเศษส่วนแท้หรือเป็นเศษเกินคะ ใช่ค่ะ เศษ7ส่วน8เป็นเศษส่วนแท้นะคะ เศษ15ส่วน12ล่ะคะ เป็นเศษส่วนแท้หรือว่าเป็นเศษเกิน ใช่ค่ะ เป็นเศษเกินนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ เศษ7ส่วน4เป็นเศษส่วนแท้หรือเป็นเศษเกินคะ เป็นเศษเกินนั่นเองค่ะ เศษส่วนที่เป็นเศษส่วนแท้นะคะ เพราะเศษส่วนทุกจำนวนมีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนั่นเองค่ะ และเศษเกินเป็นเศษส่วนทุกจำนวนที่มีตัวเศษมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนลองเปรียบเทียบเศษส่วนแท้กับ1ดูสิคะ และเศษเกินเปรียบเทียบกับ1ว่าเป็นอย่างไรคะ น้องแก้วตาค่ะ เศษส่วนแท้จะมีค่าน้อยกว่า1เศษเกินจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ1นั่นเองค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ เศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เรียกว่าเศษส่วนแท้ค่ะ เศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน เรียกว่าเศษเกินนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เศษส่วนแท้และเศษเกิน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
นักเรียนอย่าลืมนะคะ ส่งใบงานด้วยนะคะ ส่งในไลน์กลุ่มนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ